กล้วยปิ้งน้ำราดห้ารส อร่อยทุกรส วิธีการทำน้ำราด นำกะทิมาใส่แป้งกวนไส้หรือแป้งข้าวโพดลงไปคนให้แป้งละลายแล้วพักไว้ก่อน นำน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย น้ำ ขึ้นตั้งไฟคนจนกระทั่งน้ำตาลปี๊บละลายหมดและส่วนผสมเดือด ใส่เกลือ นมสดใช้นมกล่องนมขวดหรือนมโรงเรียนก็ได้นะคะ จากนั้นนำแป้งที่ผสมกะทิไว้คนให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็เทลงไปในหม้อ คนตลอดเวลาในระหว่างที่เทนะ คนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมข้นแล้วก็เดือด ใส่ข้าวโพดต้มลงไป คนคนคนต้มจนกระทั่งเดือดเบาๆ เทใส่ชามเสร็จแล้วค่ะ ถ้าเป็นรสเผือกและลูกชิด ทำทุกอย่างเหมือนกับรสข้าวโพดเลยนะคะ เพียงแค่เปลี่ยนจากข้าวโพดเป็นเผือกต้มสุก หรือเป็นลูกชิดเท่านั้นเอง ใครดูไม่ทันอยากดูคลิปเต็มแบบละเอียดเนี่ยสามารถดูได้ทางแอปแดงนะจ๊ะ ถ้าใครจะทำเป็นรสมะพร้าวอ่อนใช้สูตรที่ขึ้นอยู่ทางซ้ายมือนี้ได้เลยนะ ขั้นตอนการทำเหมือนกับตัวรสข้าวโพด ส่วนตัวลำไยใช้สูตรทางซ้ายมือได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ หนึ่งสูตรที่ทำไว้จะสามารถตักใส่ถ้วยได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ถ้วยเด้อ สำหรับในส่วนของกล้วยป้าใช้กล้วยน้ำว้าห่าม ปิ้งด้วยไฟอ่อนจนกระทั่งสุกเกรียมตามต้องการ ถ้าใครจะอบก็อบได้นะคะ ตามนี้เลย จากนั้นนำกล้วยที่อบหรือปิ้งแล้วมาทับ ถ้าไม่มีที่ทับกล้วยแบบนี้ใช้อีโต้เอาก็ได้นะคะ ตัวถ้วยป้าใช้ถ้วยขนาด ห้า ออนซ์ค่ะ รุ่นที่ป้าใช้เขาบอกว่าทนความร้อนได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสนะ ซึ่งกล้วยป้าเนี่ยกว่าจะปิ้งกว่าจะพักไว้กว่าจะทับ อุณหภูมิเขาไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสอยู่แล้วนะคะ ใครจะใช้กล้วยที่ร้อนจัดๆเปลี่ยนแพ็กเกจกันเอาเองนะคะ ตัวกล้วยป้าจะรองด้วยมะพร้าวทึนทึกที่ด้านล่างก่อน จากนั้นนำกล้วยที่ทับแล้วมาหั่นหรือตัดเป็นชิ้นลงไป จับราดด้วยน้ำราด ให้ช้อนส้อมหรือไม้เสียบกับลูกค้าด้วย แล้วก็ด้านบนอาจจะโรยมะพร้าวทึนทึกเพิ่มก็ได้ ต้นทุนวัตถุดิบก็ตามนี้เลยนะคะ